สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆนะคะ วันนี้เราก็มีไอเดียน่ารักน่ารักมาฝากกัน โดยจะเป็นไอเดียออริกามิหรือการพับกระดาษนั่นเองค่ะ วันนี้จะมาสอนพับเรือ ซึ่งตรงนี้เราก็พับไว้หลายสีเลยเป็นสีรุ้งเลยนะคะ ซึ่งในแต่ละลำของเรือเราเนี่ยจะมีเสาเรืออยู่2เสาด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยว่าเราต้องใช้อะไรและมีวิธีทำอย่างไรบ้างนะคะ ขั้นแรกเราก็ต้องมีกระดาษสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็เทปวาชิ โดยเราจะติดเทปวาชิตรงขอบกระดาษ จะติดทุกด้านเลยนะคะ แล้วก็ลืมบอกไปนิดนึงส่วนตัวที่ใช้กระดาษขนาดเท่าไหร่นะคะ อันนี้ใช้เป็นขนาด 9x9 เซนติเมตรค่ะ หรือว่าใครจะใช้ที่ใหญ่กว่านี้หรือว่าเล็กกว่านี้ก็ได้ค่ะ จะเป็นสีที่เหมือนกันหรือว่าไม่เหมือนก็ได้ อันนี้ถ้าติดแล้วเกินมาก็พับเก็บได้นะคะ อันนี้เราก็ตกแต่งกระดาษของเราเสร็จแล้ว ต่อไปก็จะพับครึ่งเป็นแนวเฉียงขึ้นไปก่อนนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วก็ให้คลี่ออกนะคะ แล้วก็ทำเหมือนกันกับอีกฝั่งหนึ่ง ให้เป็นรูปตัว X ค่ะ คลี่ออกแล้วทีนี้ก็พับครึ่ง โดยพับเอาด้านที่เราติดเทปไว้แทนนะคะ แบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะพับมุมเข้าหาจุดกลางนะคะ พับทุกด้านเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราจับกระดาษพับลงมานิดนึงแบบนี้ โดยเหลือที่ไว้นิดนึงนะคะ ทำแบบเดียวกันกับฝั่งตรงข้ามด้วย จากนั้นก็จับแบบนี้แล้วค่อยๆกดให้พับลงไป แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เท่านี้เราก็ได้เสาเรือแล้วค่ะ จริงๆแล้วพอตกแต่งด้วยเทปวาชีแล้วเนี่ยออกมาสวยเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวลองทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะว่าเมื่อกี้พับแบบไหน ค่อยๆกดเข้าไป แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วต่อไปเราก็จะพับปลายด้านล่างขึ้น โดยนี้ต้องกดให้แน่นๆหน่อยนะคะ ถ้ากดแน่นพอเนี่ยก็จะทำให้เรือของเราตั้งได้ด้วยล่ะ ได้แล้วค่ะ เท่านี้เราก็ได้เรือหลากหลายสีเลย เป็นไอเดียน่ารักน่ารักที่สามารถนำไปตกแต่งห้องได้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับไอเดีย DIY เป็นไงบ้างคะชอบไอเดียวันนี้กันหรือเปล่าเอ่ย สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอต่อไปของเราด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ